วันนี้เราอยู่ที่ กังหันลมเขายายเที่ยง โอ้บรรยากาศวันนี้ดีมากครับ อ่าเราถ่ายทอดสดมา ให้ได้รับชมกัน วิวของ อ่าที่ เขายายเที่ยงครับ อ่า อันนี้กังหันลม อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ นะครับ อ่างเก็บน้ำ อ่า ลำตะคอง นะ เดี๋ยววันนี้เรา อ่าใช้จักรยานคันนี้ นะครับขี่โดยรอบคันนี้ สี่สิบบาท นะครับชั่วโมงละสี่สิบบาทต่อหนึ่งคน นะครับ เราก็ใช้คันนี้ปั่นรอบๆได้ โอเคครับ เดี๋ยวผม พาปั่นไปรอบๆเลย นะ อ่าตอนนี้มีรถกอล์ฟด้วยนะครับรถกอล์ฟ ให้ได้เช่าขี่ นะครับ แต่ก่อนนี้ไม่มีแต่ตอนนี้ มีในส่วนของรถกอล์ฟ นะครับ วันนี้อุณหภูมิ นะครับอยู่ที่ อ่า สิบแปดองศาเช้าๆอยู่ที่สิบสี่องศาสำหรับวันนี้นะ วันที่ อ่า เราถ่ายวิดีโอกัน นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะขี่ขี่จักรยานปั่นเพื่อออกกำลังกาย ไปรอบๆนะครับ ก็ เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ กักเก็บเอาไว้ เพื่อที่จะไป ปั่นเป็น กระแสไฟฟ้านะครับ โดยใช้ กังหันลมตัวนี้นะครับเป็นการ ดึงน้ำขึ้นมานะ วิวข้างบนก็จะสวย สวยมาก แต่เราไปดู วิว ข้างล่างกันนี่ครับ ข้างล่างก็จะเป็น ลำตะคองนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูวิวรอบๆอีกทีหนึ่ง ลมแรงใช้ได้เลยครับ ก็จะ วิวเราขอถ่ายรูปกัน ก็มาถ่ายรูป ชิวๆกันที่นี่ นะ ก็ โอ้ผมพักปั่นผิดเลนแล้ว แต่อยากให้เห็นวิวด้านล่างนี้ นะข้างล่างก็จะเป็น มอเตอร์เวย์สายใหม่ ที่ อ่ากำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ ด้านล่างนี้ เห็นด้านล่างเลย นะ โอ้วิวข้างบนนี่สวย นะ โดยรอบของ อ่างนี้ก็สองกิโลครึ่งนะครับ สองกิโลครึ่ง จะมาปั่นกัน ปั่นไปเรื่อย เย็น เย็นซ้าย เย็นมาก รถกอล์ฟให้ขี่นะ ข้างล่างก็จะเป็นวิว นี่นะครับ โอเคไหม ไป อ่าถึงแม้อากาศจะเย็นแต่แดดมันก็ร้อนนะ ไป
แล้วร้อนไม่มากก็ปั่นแล้วก็เย็น
โอเค มาใครสนใจก็มาปั่นกันได้ ที่ กังหันลม เขายายเที่ยง
อ๋อไม่ใช่ค่ะกังหันลมเซ็ตพัฒนา
นะ <laughs>
กังหันลมเซ็ตพัฒนา
อ่า
เก็บกระเป๋าเลย
อืม